ครับเราจะมาสอนวิธีการ ดาวน์โหลดเกมกันนะครับ ดาวน์โหลดเกมที่มีชื่อว่า GTA 5 นะครับ ก่อนอื่นครับ ให้โหลด อันนี้ก่อนนะครับ หรือว่าให้โหลด อันนี้ เหมือนกันนะ เกมนี้ก็คล้ายๆ GTA 5 นะครับ แต่ถ้าอยากได้ของจริงๆเนี่ย มานี่ครับเดี๋ยวผมพาไปโหลด อยากได้จริงๆถ้าอยากได้จริงๆนะ เดี๋ยวผมพาไปโหลดก่อนนะ เดี๋ยวพาไปโหลด เดี๋ยวพาไปโหลด ไม่เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อีหยังวะ ไม่เอาเว้ยมันต้องหลอกผมแน่เลย ไปหน้าแรกนะครับอย่าไปสนใจเลย มันอาจจะตั๋วเรา อย่าไปเชื่อนะครับ นี่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นวะ G T A G นี่ มันอาจจะแหลกหน่อยนิดนึง นี่ กดเข้าไป เนี่ยให้ตกลง เปิด นะ เปิด ให้กดเปิดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะแหลกหน่อยเดี๋ยว ลองดูก่อนนะ เฮ้ยทำไมมันไม่เข้าวะ เปิดแล้ว รอก่อน ยกเลิกอ่ะไม่ต้องอ่ะครับ เดี๋ยวรอมันก่อนนะรอมันก่อนเนี่ยรอมันก่อน ตรงนี้เนี่ยรอมันนะครับ บางเครื่องอาจจะแหลกหน่อย เอ๊ะ นี่เนี่ย ให้โหลดได้ในมือถือ ดาวน์โหลดดีครับ รออะไร มันรอให้มันรอก่อนนะครับ รอก่อน ดาวน์โหลดครับ รอก่อนนะครับ รอก่อนให้มันรอ เดี๋ยว ขึ้นไหมดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ลองกดเข้าไปดิ การตั้งค่านะครับ ถ้าเกิดปลอดภัย เนี่ย แอปที่ไม่รู้จักไม่ต้องเป็นไรอะครับ ติดตั้งครับ GTA 5 เรากำลังจะได้นะครับ ไม่ต้องไปใช้แอปอะไรก็ไม่รู้อะ ตัวเราเนี่ย ไอ้ตรงนี้ผมเยอะหน่อยนะ ไอ้นี่เนี่ย เอาไว้ขายคลิปครับ เดี๋ยว เฮ้ย เปิดครับ เปิดครับท่านผู้ชม เปิด GTA 5 ของเราครับ โอเค ต่อไป ตกลง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ อ่ะ ไปก่อนนะครับ